สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ชาบี อลอนโซ่กำลังจะนำเรอัล มาดริดลงเล่นเกมอย่างเป็นทางการนะครับ นัดแรกของเขาในค่ำคืนวันนี้กับอัลฮิลาลนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทั่วโลกจับตามองนะครับ ว่าเรอัล มาดริดในยุคของชาบี อลอนโซ่นั้นจะ เล่นออกมาในลักษณะแบบใดรูปแบบใดรวมไปถึง ระบบการเล่นจะเป็นหลังสี่หลังสามหรือแบบไหน และในส่วนของ สิบเอ็ด คนแรกที่อลอนโซ่จัดออกมาในเกมประเดิมสนามจะมีใครบ้าง ซึ่งสามารถที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อยอดออกมาว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อ ฤดูกาลเปิดฉากขึ้นจริงๆแล้วใครมีโอกาสที่จะเป็นตัวหลักในชุดของชาบี อลอนโซ่บ้างนะครับในส่วนของการจัดทีมในเกมกับอัลฮิลาลซึ่งจะเป็นเกมแรกของเรอัล มาดริดในกลุ่ม เอช นะครับนอกเหนือจากอัลฮิลาลแล้วมาดริดยังอยู่ร่วมกับปาชูก้าจากเม็กซิโกแล้วก็เรดบูลซาบวกจากออสเตรียด้วยนะครับ ทางด้านของชาบี อลอนโซ่เนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลักๆนะครับ ห้าถึงหก คนด้วยกันในรายของเอนดริกแฟกลองเมนดี้เนี่ยยังซ้อมไม่ได้เลยกาบาวินก้าลงซ้อมแล้วแต่ว่าก็ยังมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับทางด้านของดาวิดอาลาบานะครับเช่นเดียวกับทางด้านของดานี่กาบาคารแล้วก็เอแดมิลิเตาคือพวกเนี้ยลงมาซ้อมได้แล้วแต่ว่ายังห่างไกลจากโอกาสที่จะได้ลงสนาม สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของชาบี อลอนโซ่นะครับจากการที่สื่อไปเกาะติดแล้วก็ทำการวิเคราะห์ออกมาจากการซ้อมเนี่ยนะครับคาดกันว่าผู้รักษาประตูจะเป็นติโบกุกตัวส่วนระบบการเล่น บ้างก็มองว่าเป็น สี่ สี่ สอง บ้างก็มองว่าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่โดยธรรมชาติของอลอนโซ่มักจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือเล่นหัวหอกคนเดียวมากกว่านะครับในส่วนของแบ็กโฟร์นะครับแบ็กขวาตัวจริงจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับอย่างที่บอกว่ากาบาคารยังห่างไกลจากสภาพความฟิตที่จะลงเล่นได้นะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายจะเป็นฟรานกาเซียซึ่งบทบาทของเขาเมื่อซีซั่นที่แล้วถือว่าเป็นตัวสำรอง ในชุดของคาร์โลอันเชลตินะครับส่วนเซนเตอร์ฮาฟจะเป็นสองดาวรุ่งอย่างราอูลอาเซโซแล้วก็ดีนเฮาเซนเซนเตอร์ตัวใหม่ ด้านกลางนะครับ ทางด้านเฟเดริโกวาเวเดจะปักหลักทำเกมคุมจังหวะร่วมกับ โอเรเลียงชัวเมนี่นะครับมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสส่วนตัวรุกสามประสานนะครับอาดากืนแลจูดเบลลิงแฮมและก็วินิสจูเนียร์ ส่วนหน้าเป้าเอาจริงๆคีเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับถูกวางไว้ว่าจะเป็นตัวหลักแต่เมื่อ คืนที่ผ่านมามีการรายงานว่าเจ้าตัวมีอาการเป็นไข้เพราะฉะนั้นโรดริโกโกเอส น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นี่คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกตามคาดของเรอัล มาดริดซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ผิดไปจากนี้มากเท่าไหร่นะครับ แต่นอกเหนือจาก สิบเอ็ด คนแรกในเกมกับอัลฮิลาลแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือการให้สัมภาษณ์ของอลอนโซ่แล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับ ผู้เล่นตัวหลักๆของเขาในทีมเรอัล มาดริดซึ่งอลอนโซ่แจกแจงออกมาได้ได้เห็นภาพแล้วก็น่าสนใจมาก อย่างเช่นการพูดถึง คลีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับซึ่ง ถูกใช้ในบทบาทกองหน้าตัวเป้าเมื่อซีซั่นที่แล้วอลอนโซ่ก็มองว่าในส่วนของ การทำงานของเขากับเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาก็ยังมองว่าทางด้านของเอ็มบัปเป้ยังคงเป็นหมายเลขเก้าอยู่นะครับแต่ว่าเป็นหมายเลขเก้าที่ไม่ได้ยืนประจำตำแหน่ง ไม่ได้เข้าไปเล่น ในกรอบเขตโทษมากมายนักนะครับ ไม่ใช่กองหน้าที่จะต้อง fix เอาไว้ว่าห้ามเคลื่อนที่ไปไหน แต่ว่านี่เป็นกองหน้าที่ มีความหลากหลายเป็นกองหน้าที่มีการเคลื่อนที่เยอะไม่ใช่หมายเลขเก้าในแบบฉบับ มาตรฐานนะครับเป็นเป็นหมายเลขเก้าที่เคลื่อนที่หมายเลขเก้าที่มีความเร็วปราดเปรียวแต่สิ่งหนึ่งที่ ถูกคาดหวังเหมือนกันนั่นก็คือจะต้องเป็นหมายเลขเก้าที่ยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำตรงนี้นี่อลอนโซ่ก็มองว่าเขาคงจะไม่ไปตีกรอบทางด้านของเอ็มบัปเป้ให้ยืนประจำอยู่ตรงไหนแน่ๆสำหรับ การวางตำแหน่งแล้วก็แท็กติกการเล่นนะครับอ่ะเริ่มเห็นภาพของเอ็มบัปเป้ชัดเจนมากขึ้นในส่วนของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ อลอนโซ่เนี่ยนะครับก็ได้พูดกับเทรนต์ สองคำที่ต้องบอกว่า เทรนต์จะต้องนำไปปฏิบัติเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนของเกมรุกเนี่ย ทางด้านอลอนโซ่บอกว่าไม่มีปัญหาครับเทรนต์คือหนึ่งใน คนที่เล่นเกมรุกได้ดีที่สุดในโลกแต่ในส่วนของเกมรับนั่นยังคงเป็นปัญหาซึ่งอลอนโซ่บอกว่าอยากให้สังเกตนะครับการเล่นของทาง ดานี่กาบาคาร และให้ไว้สองคำให้เทรนต์นำไปปฏิบัตินั่นคือ intensidad ที่แปลว่าความเข้มข้น และสอง colocación นะครับก็คือการยืนตำแหน่ง ทางด้านของอลอนโซ่มองว่าเทรนต์จะต้องเริ่มจากสองจุดนี้ครับ ซึ่งมันจะทำให้เขาสามารถที่จะพัฒนาเกมรับของตัวเองได้สังเกตการเล่นเกมรับของดานี่กาบาคาวครับนี่คือสิ่งที่เทรนต์ไม่มีแต่กาบาคาวนั้นมีเหนือกว่า กาบาคาวมีการยืนตำแหน่งที่ดีและกาบาคาวมีความเข้มข้นในการเล่นเกมรับ ขณะที่จู๊ด เบลลิงแฮมทางด้านของอลอนโซ่ก็มีการวิพากษ์ออกมาได้อย่างเห็นภาพเลยครับเขาบอกว่าจู๊ด เบลลิงแฮมเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการครอบครองพื้นที่ยืนคุมพื้นที่ ทำได้ดีมากจุดนี้แต่ มันจะดียิ่งขึ้นกว่านี้อีกนะครับ ถ้าหากว่าเขาเริ่มต้นจากการยืนตำแหน่งแรกที่ถูกต้องก่อน เขามองว่าทางด้านของทางจู๊ด เบลลิงแฮมเนี่ยมีจิตวิญญาณในความเป็นมิดฟิลด์อย่างชัดเจนมีคุณสมบัติในการที่จะพุ่งเข้าไป เล่นเกมรุกในกรอบเขตโทษนะครับแต่ว่าจุดสำคัญที่สุดก็คือจะต้อง มีการหาตำแหน่งที่เหมาะสมซึ่งการยืนตำแหน่งที่เหมาะสมตั้งแต่แรกจะช่วยเขาได้รวมไปถึงจะช่วยทีมได้ด้วย แต่โดยรวมแล้วจูดเป็นนักเตะที่มีทักษะสำคัญ ส่วนรายของวินิซิอุส จูเนียร์อลอนโซ่ พูดถึงในแง่ของ emotion มากกว่าในเรื่องของทักษะความสามารถ เขาบอกว่าไม่เคยรู้จักทางด้านของวินิซิอุสมาก่อนแต่เพียงแค่สิบวินาทีแรกที่คุยกัน เห็นได้เลยว่าวินิซิอุสนั้นเป็นคนที่มี passion สูงเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมีความกระหาย ซึ่ง นั่นคือสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เขารู้ว่าวินิซิอุสนั้นผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมา และมีความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขากำลังมองหาแล้วก็คิดว่าวินิซิอุสนั้นจะแสดงออกมาในลักษณะใด นี่คือสิ่งที่อลอนโซ่คาดหวังครับในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์เรื่องทักษะความสามารถอลอนโซ่มองว่าไม่เป็นปัญหา แต่เรื่อง emotion เรื่องความกระหาย การแสดงออกในสนามนั่นคือสิ่งที่จะต้องทำงานร่วมกันนะครับ ท้ายที่สุดแล้วอลอนโซ่พูดถึงอีกหนึ่งคนที่ปีที่แล้วก็มีผลงานที่น่าผิดหวังและค่อนข้างเงียบมากนั่นก็คือโรดริโก โกเอสอลอนโซ่บอกว่าก็คงจะพูดได้สักระดับหนึ่งนะในส่วนของโรดริโกเขารู้ว่าโรดริโกเจอกับฤดูกาลที่ยากลำบากและมันคงจะต้องอาศัยระยะเวลา อีกนานเหมือนกันในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับแต่มันก็เหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาเขาได้ recharge แบตเตอรี่ตัวเองไป สักพักหนึ่งแล้วนะครับและเขาก็มองเห็นความกระตือรือร้นจาก ตัวจากแววตาของโรดริโกเช่นเดียวกันโดยรวมแล้วโรดริโกเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพนะครับเราต่างพูดคุยกันแบ่งปันกันนะครับและ เมื่อถึงเวลาเราจะนำสิ่งเหล่านั้นมาปฏิบัติจริง โอ้ก็ฟังอลอนโซ่พูดในฐานะนายใหญ่วิเคราะห์ลูกทีมตัวหลักๆแบบช็อตต่อช็อตแล้ว ตื่นเต้นแทนแฟนมาดริดจริงๆนะครับว่าได้กุนซือที่มีวิสัยทัศน์น่าสนใจเข้ามาแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ของจริงก็คงจะต้องไปพิสูจน์กันในสนามครับ